ตื่นออกจากห้องนอนเปิดประตูแล้วส่องออกไปนี่ ก็สิเห็นบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพอดีเลยครับ นะ เห็นไฮ่นาแต่อยู่ในห้องนอน ก้มลงมานี่ก็สิเห็นลูกเขยใหม่ ล้างถ้วยล้างชาม ตื่นเช้าขยันแท้ มื้อนี้ผิดปกติ ซุมื้อเอาช้างมาแก่ก็บ่ติงนะ
เอา จะล้างจานก่อนละ
โอ้
ล้างมือนะ
นั่น โอ้ กูเข้าใจแล้วบัดนี้
เอาไหนของน้ำยัง อันนี้ค่ะ
โอ้ มีกำลังใจนี่ครับ คนขึ้นอยู่กับกำลังใจนะ การเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ถ้ามีกำลังใจนี่มันก็เฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สู้ตลอด แม้ว่าใกล้สิตายแล้วก็ยังฟื้นคืนชีพ
คิดได้ปะ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็จะเห็นงัวกับกำลังกินนมแม่ มาแล้วนมหมดอายุ
อยากกินเขา
กินเหรอ กินเปล่า
นั่น
นมจากเต้า
กินบ่ กินบ่ทิด บ่ใจอย่าเว้าเด้ทิด อันบ่ใจอย่าเว้า แต่บักนี่ส่วนมากสิกิน สิเฮ็ดแล้วบ่ปากนะ <laughs> โอ้ย มีคนมาล้างถ้วยนำ กำลังใจมันก็ดีขึ้น
แต่เมื่อสิแต่งตัวให้เจ้าสาวงามๆเลย
ตื่นเช้าขึ้นมาบรรยากาศก็สดชื่น โอ้ มื้อแรกก็จั่งซี้แหละยักษ์ พากันตื่นแต่เช้าล้างถ้วยล้างชามจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มื้อสองมา เฮ้ย ศอกใส่เฮา เฮ้ย ลูกแม่ เสี่ยวว่าซั่น มื้อสามตีนเคลียร์บัดนี้
ติดตามสองคนที่แต่งตอนไหนนะ
โอ้ย เช็ดมีดเช็ดผ้าคือแท้
เมื่อมาปนกัน
เออ
เทน้ำลงไปนี่ ยกไหวเหรอ
ว้ายจอมพลังเนาะ ยกโอ่งยกหยังใหญ่โอ่งอยู่บ้านก็มีแต่เพิ่นนี่แหละ แก้วจอก
ล้างคิว สะอาดเอาน้ำมาด้วย
ร้อยขวม
เอาน้ำ
หนังเลย
น้ำบ่ทันมาติ
เปิดเบิ่งดู
เก็บสไลด์อันนี้ป่ะ
เออ
มี
เขาก็ลุกมานึ่งแต่เช้า เอ๊ะหันเป็นแบบนี้ไปตลอดมันสิดีอยู่เด้เนาะ อย่าเพิ่งเอามาใส่เด้อเปิดไล่น้ำสกปรกออกก่อน
มันโดนนะเนี่ย เยอะ
เฮ้ย
ขาดได้ไหมมันขึ้นสิล่ม ฮะ เออสิเลย บวมข้อมันอ่ะ เองลงเองนะ
เดี๋ยว น้ำมันบ่มาอยู่หั่น น้ำประปาบ่มาเฮาก็ได้ ให้เทวดาหดสวนให้
น้ำปั๊ม
อันนี้คือน้ำปั๊ม เอามีสองระบบ โอ้ยืนกำเอวเบิ่งด้วยว่า
เอาดิ
แน่นอนเด้อ
เอาแก้วเก็บก่อนเดินมา
เสียก็รถหน้า มือแรกก็ซอย เสียกูนี่ กูเฮ็ดมาก่อนเนี่ย
เจอกล้าเว้าเนาะ
จัดแก้วจัด <laughs> เป็นระเบียบเรียบร้อยแท้ โอเค สิสอกันบัด มานั่งกินกาแฟก่อน
แล้วคนเปิดพูดแล้วฉีดน้ำใส่
เจ็บสาดเจ็บหมอน เจ็บที่นอกที่นอน หม่องอยู่หม่องกิน
เค้กวันหลังหาเก้าอี้มาไว้นั่ง
บ่คือล้างนี่เด้
ฮะ
ล้างอยู่ผิดเด้
นั่งไม่เอา
สุเทียล่างอยู่ทั้งครัวพี่
เอาปิดน้ำด้วย
เอามาฉีดใส่ค่ะ
อันนี้ไว้ไหน
พื้อออกสาดแล้วก็ฉีดน้ำใส่เอา ไหนเนาะ บริการกาแฟถึงที่นะครับ นี่ ไม่ใช่กาแฟเมซอนนะกาแฟยักษ์ใหญ่
เก็บถ้วยยกมาด้วย ยกมาไหวไหมล่ะ
ไว้
ยังมาเลี้ยงหาไหวบ่
เอา
แต่ว่าเอาไว้ซะก่อน
ก็จะทายเลย
นอนสบายใจเนาะ ในเมียไม่ติ ให้ถามเนี่ย เป็นไหนเมื่อคืน
ไม่ไปยัง
ฮะ สาบาน
ไม่ไปยัง
มันดีเด้ การได้เมียอายุหลายกว่าเฮานี่ แต่ระมัดระวังอย่างเดียว สิบอกให้ ระวังแต่นมสิหมดอายุ เฮ็ดให้เฮาเก็บท้องเก็บไส้ <laughs> บายเอาอย่ากิน <laughs> บายจักเที่ยงคืน
นอนก็มัง
นอนคนละหม่อง โอ้ยคนละหม่องก็สร้างถอนอยู่ในห้องเดียวกันนี่ เฮงๆ พ่อถามหน่อย พี่ยักษ์นอนตรงไหน
มันนอนตรงในเอ๊ะเอ๋
ไม่เมื่อคืนน่ะ
นี่
เมื่อคืนพี่ยักษ์นอนกับเฮงเฮงไหม
เคย
ฮะ
ก็ คน บ้านก็นอนน่ะ
มีใครบ้างเมื่อคืน
สามคนนอนน่ะ
สามคนนอน
ใช่สามคนนอนอ่ะ
เฮงเฮงนอนกับใคร
มันจะนอนจะ7 คนด้วย
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยเนาะ พี่ยักษ์ทำอะไรหรือเปล่าเมื่อคืน
พี่ยอม เล่น
ไปเอานมมากินไปลูกไป
เล่นนโทรศัพท์อ๋อ นี่แค่นมเฉยๆอ่ะ
เออนมนั่นไม่ยังไม่หมดอายุหรอก แต่นมพี่ยักษ์กินเนี่ยมันหมดอายุ
โอ้ยไม่จริง
<laughs> บายซื้อ
ไม่ไม่
กอดบ่ว้าว
บ่
อืม มึงเฝ้าไปใส่ มึงเขินหาแม่มึงติ
เอ้ย
ต้องนำเว้า ถามมันคักๆก่อน บอกมาแบบลูกผู้ชายดู
มามี
<laughs> นมอันนี้บ่หมดอายุนี่กินเข้าไป แต่นมพุ่นอาจสิหมดอายุก็ได้ <laughs>
พ่อได้นมอ่ะ
ครับ
ได้นมเหมือนกับพี่ยักษ์ พอหมดอายุมันไม่เท่าไหร่หรอก
เหรอ
ถอดสายแล้ว
เหรอ
เขาก็ท่องโซ่ Wi-Fi อะไรมันทำให้มันในดี
เหรอ
เขาซ่อมใหม่ๆอ่ะ